โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผม งานต่อไปที่เราจะไปทำวันนี้นะครับ ก็จะเป็นงาน ที่อยู่บนภูเขานะครับผมที่อยู่บนภูเขานะครับ ก็คืองานตัวนี้ครับผม เป็นงาน ทำย้ายกอหญ้าครับผมย้ายกอหญ้านะ <laughs> ใช่หรือเปล่า เป็นย้ายกอหญ้าครับผมมาเดี๋ยวเราเอารถเอาหางเราออกมาก่อนนะผม เฮ้ยซึ่งเอ้าหางเราก็อยู่แถวนี้นี่หว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อหางเราอยู่ไหนอ่ะโอ้ไปเกิดไปไออยู่บ้าบออะไรตรงนู้น <laughs> โอ้โหโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาในบ้านดีกว่านะครับทุกคนให้อภัยแล้วนะครับผม ผมจะเอาหางตัวนี้ไปดีกว่าว่ะนะครับ ก็แมคโครแคทคันนี้แหละซึ่งมันไม่มีรถลากครับผม ไม่มีรถลากก็จะเอาไปครับ <laughs> ไม่มีรถลากนะครับโอ้โห เดี๋ยวจะว้าไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจะว้าไปเลยนะครับไม่มีรถลากก็จะเอาไปครับผมโอเคผมงานที่เราไปทำก็เป็นงานตัวนั้นครับผม ก็เดี๋ยว ย้ายรถไปเลยผมก็เดี๋ยวแมคโครเราจะ ตามไปทีหลังนะเพราะว่า หางเรายังเช่าไม่ได้แล้วก็ซื้อยังไม่ได้ครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวขอกลางวันหน่อยละกันขอกลางวันหน่อยละกัน ขอกลางวันหน่อยถอยถอยถอยกดไม่ได้กดไม่ได้ ขอกลางวันหน่อยโอเค ไปแล้วผม ผมก็จำทางได้อยู่นะครับผม จำทางได้อยู่ครับผมทางเหมืองครับผมโอ้ยโอ้ยชนเสาไฟฟ้ายิบหายแล้วทุกคน ชนเสาไฟ <laughs> ชนเสาไฟฟ้าโอ้ยไม่เสาไฟส่องสว่างครับไม่ใช่เสาไฟฟ้า โอเคเราจะขี่รถไปแล้วผมแล้วก็รถแมคโครเราจะวาร์ปไปที่ ที่ร้านขายรถแล้วก็จะเดินเอานะครับโอ้โหซึ่งมันไกลมากเลย <laughs> มันไกลไปไหมเนี่ยมันไกลไปไหมหรือว่าเราจะแมคโครเล็กไปปะไม่เอาเราเอาคันใหญ่นั่นแหละ คันใหญ่จับโอ้ยทุกคนบิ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 น เฮ้ยลัดมาเลยเหรอพี่จะลัดมาเลยเหรอ <laughs> พี่จะลัดมาเลยเหรอ เดี๋ยวหน้างานอยู่ฝั่งไหนวะ โอ้ยจะลัดมาเลยเหรอใจคอโอ้โห โอ้ถึงเลย <laughs> ลัดมาถึงเลย โอ้สุดยอดเลย สุดยอดจริงสุดยอดจริงโอ้ลัดมาแบบถึงเลยนะแม่บินมาแป๊บเดียวถึงเลย <laughs> นี่ครับผมหน้างานเราก็อยู่ตรงนี้นะครับโอเคเราจอดแอบไว้ในป่าก่อนนะเดี๋ยวเราไปเอาแมคโครมาก่อนนะครับ โอ้ลัดมาแป๊บเดียวถึงเลยครับผมแม่สุดยอดจริงนะครับก็ จะว่าไปที่ร้านขายรถแล้วกันนะครับโอเคเราก็จะเดินออกไปนะครับผมไป ซึ่งถามว่ามันเดินนานไหมมันก็นานนะผมแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าเรายังไม่มีรถย้ายนะครับ โอเคเดินไปเลย มาวางลงปึ๊บไปมันเดิน10มันไวอยู่หรอกนะครับมันเดิน10นะครับความเร็ว10 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเดินไวอยู่หรอกนะครับผมไป โอ้โหเดินโคตรไวอ่ะ ไปครับเดินไวอยู่เดินไวอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆครับผมเราก็จะขึ้นเขาไปตรงนู้นเลยนะครับใครที่ ไม่อยากรู้ก็กดข้ามไปเรื่อยๆได้นะครับกดข้ามไปเรื่อยๆได้ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับผม โอ้โหเดินเรื่อยๆครับผมเดินเรื่อยๆนะครับเดินเรื่อยๆมันเดินไวอยู่ครับผมเดินไวอยู่นะครับเพราะว่าเดิน10 กิโลเมตรไงโอ้โหผมว่าแท็ก <laughs> ลูกอะไร roller นี่แตกหมดครับผมเดินแบบนี้เปลืองแท็กนะครับเปลืองแท็ก เดินบ่อยเปลืองน้ำมันนะเดินบ่อยเปลืองน้ำมันนะครับ ไม่ไรผมเราจอมลงทุนครับผมเราจอมลงทุนนะเดี๋ยวเราจะลัดไปตรงนี้เลยแล้วกันนะ ปึ๊บไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าน่าจะได้มั้ง มันเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย เอ้าอย่าบอกนะว่างานหายอ่ะ อ๋อไม่หายไม่หายไม่หายโอเคโอเค เพราะว่ามันเป็นรู้สึกว่าจะเป็นงานที่บังคับเป็นงานหลักนะผม โอเคนะแม่ไปผม ไปครับไปครับสวัสดีครับให้ผมข้ามก่อนนะครับให้ผมข้ามก่อนนะครับโอเคนะ ไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะโอเคเราก็จะเดินขึ้นไปเลยนะครับผมไป เดินขึ้นไปเลยครับผมเดินขึ้นไปเลย วันนี้ทำงานในป่าในเขาครับผมทำงานในป่าในเขานะครับ เดินอย่างเดียวครับผมเดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียวนะครับ โอ้โหรถย้ายก็มีน่าสงสารอย่างวะ โอเคเดินขึ้นเนินไปครับผมเดินขึ้นเนินไป เดินไปครับผมเดินไปครับ เดินไปเลยโอ้โหเจ้าฟันปีศาจนี่ <laughs> โอ้โห เราใช้เจ้าฟันปีศาจรอเจ้าแคทครับผมรอเจ้าแคทนะครับ เจ้าแคทนี่แม่งขาย200,000กว่าเลยนะ โอเคผมมาถึงเรียบร้อยผมมาถึงเรียบร้อยนะครับผมมาถึงเรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็เราจะรับงานกันเลยครับผม เนี่ยงานก็อยู่บนต่อตรงนี้แหละ ซึ่งมันเป็นบ้านครับผมเอ้ยไม่ใช่บ้านดิ มันก็มีกระท่อมเล็กๆอยู่นะ แล้วไหนหญ้าอยู่ตรงไหน <laughs> ครับโอเคเรารับงานเลยผมงานก็จะเป็นงานตัวนี้ครับผมโอเคเย็ดป้ายโอเคฮะ รู้สึกว่ารถเราจะจอดไม่นิ่งโอเค งานตัวนี้อยู่เมือง2ครับทั้งหมดครับผมเรายังไม่รับนะเพราะว่าเรายังไม่มีเจ้าแคท เดี๋ยวได้เจ้าแคทมาก่อนค่อยรับนะผม ใจเย็นใจเย็นนะครับแม่แทนแทนนะผมอ๋อมันบอกให้เอารถ เครนนะผมเอารถอะไรก็ได้นะที่มันสามารถยกได้ครับผม เพราะว่าภารกิจนี้ไม่ใช่ภารกิจหลักครับผม อ๋อนี่ครับผมเอาเดี๋ยวเข้าไปอีกเหรอ เอาเดี๋ยวมันต้องเอารถเครนจริงๆเหรอ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมเอาเครนมาก็ได้เอาเครนมาก็ได้เครนมาก็ได้ไม่ได้ง้อนี่หว่า ไม่ได้ง้อผมไม่ได้ง้อนะครับไม่ได้ง้ออ๋อเดี๋ยวเอาเครนไปเลยผมอ๋อปั๊บหน้างาน เอาเครนมาเลยผมแต่ว่าเราจะยกจริงๆเราจะยกใส่รถคันนั้นนะ รถหัวลากที่เราถอยมาครับผมที่เราวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ อ๋อนี่ครับผมรับงานเรียบร้อยผมโอเคแล้วก็ ทำการทำ ตักอันนี้ยกอันนี้ขึ้นรถครับผมขึ้นรถไอ้คันนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมเอาแมคโครจัดที่จัดทางเรียบร้อยก่อนนะ โอเคผมเราอัดได้กี่นาทีรู้สึกว่าฝนจะตกแล้วนะ6 นาทีแล้วโอเค รู้สึกว่าฝนจะตกแล้วนะตอนแรกว่าจะแถมให้ก็ถ้าฝนตกแรงก็ไม่น่าได้แถมนะครับ แถมชดเชยที่เราเดินมาไงนะครับผมตอนแรกว่าจะแถมนะครับผม โอเคเราเอา กวาดมาฝั่งนี้หมดครับผม กวาดมาฝั่งนี้หมดเพื่อที่จะได้เอารถยืนฝั่งเดียวครับผมเอารถยืนฝั่งเดียวนะจะได้แบบว่ายกฝั่งเดียวให้หมดนะครับ โอเคโอ้โหปกติเราจะใช้รถเล็กนะแต่ว่าวันนี้ใช้รถใหญ่ครับผม ปกติที่เราตั้งแต่ทำงานนี้มาจะใช้รถแมคโครเล็กนะเพราะว่าจะทำแต่ช่วงแรกๆไงนะครับ อันนี้ทำช่วงโอ้โหเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวล9 <laughs> นะครับผม ไป อ๋อฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วนะครับผมเมื่อกี้มันแบบว่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมานิดนึงนะครับ โอเค ป๊าบางอุ้ยโดนวางไม่โดน <laughs> โอเคแล้วก็เอาตัวนี้มาอีกครับผม อีกอันนึงนะครับเอาอีกอันนึง นะครับโอเคเอามานี่มานี่มานี่ไอ้น้องมานี่ มานี่มานี่โอเค นะครับผม ดูภายนอกนิดนึงครับผมเราจะเอารถยืนฝั่งเดียวเราเอาจะเอารถยืนฝั่งเดียวนะไม่ต้องแบบว่าเดินกลับไปกลับมานะครับโอเค ก็คือเราเคยมาขุด ขุดสระบริเวณตรงนี้แล้วนะครับทีนึงนะ เคยมาขุดแล้วนะครับแบบว่าลึกสุดบูมเลยครับใช้เวลากันหลายคลิปมากเลยตอนนั้นนะครับ โอเคนะครับผมนี่ครับผมมาดูภายในดีกว่า ว้าวผมคิดถึงเจ้าแคทแล้วทุกคนผมอยากขับเจ้าแคทแล้ว <laughs> โอ้ยเดี๋ยวว้าวคิดถึงเจ้าแคทก่อนคิดถึงคิดแคทนะครับ แต่ละครั้งที่ผมเล่นจะไม่เหมือนกันนะจะไม่เหมือนกันนะครับโอเค ป๊าโอ้ยโอเคทุกคนแล้วก็เอารถ เอ้ยมันหนักจังวะ ไอ้ยังโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะเอารถเดินเข้ามาเลยผมเอารถเดินเข้ามาเลยนะเอ้ยเอารถถอยเข้ามาเอารถเดินบ้าบออะไรนะไม่ใช่แมคโคร โอเคครับผมแล้วก็จะเอาออกอึ๊บโอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเอารถถอยเข้ามาเลยนะครับโอเค ซึ่งเรายกกันคลิปนี้ไม่น่าจะหมดครับผม นะครับ ก็น่าจะต่อกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็อัดได้กี่นาทีแล้ว8 นาทีแล้วเนี่ยเห็นไหม น่าจะยกได้แค่ครึ่งหนึ่งครับผมไปถอยไปถอยไปวืนวืนวืน โอ้โหเดี๋ยว วืนโอเคเดินหน้าใหม่ตั้งลำใหม่ครับผมถอยไม่ได้ก็ตั้งลำใหม่เรื่อยๆนะครับ เราจะถอยไปด้านหลังของตูดแมคโครนี่แหละถอยเข้าไปเลย ต่อถอยมาเลยถอยมาเลย โอเคเบรกเรียบร้อยครับผมเบรกเรียบร้อยถอยมาอีกวูนโอเคนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะถอดหัวไว้ตรงนี้ครับผม นะครับถอดไว้ตรงนี้แล้วก็หัวไปจอดไว้พักก่อนนะครับ โอเคถอดหัวแล้วก็หัวมาจอดไว้ตรงนี้ครับผม แล้วก็เอาแมคโครยกขึ้นเลยครับผม นะครับผมแมคโครยกขึ้นไปเลย ปืนโอเค ยกจากด้านในมาผมยกจากด้านในมานะครับ โอเคผมจะยกขึ้นเลยนะ ยกขึ้นเลยครับผมไปลุยกันเลย ยกขึ้นไปกันโลดนะครับผมยกขึ้นไปเลย เอาวางไว้ด้านหน้าก่อนนะครับผม เอาวางไว้ด้านหน้าก่อนนะปึ้ง จะเรียง1ก็ได้เรียง2ก็ได้นะ หมายถึงว่า2ชั้นนะ อ๋ออันนี้บล็อกหญ้าตัวนี้มี กี่ก้อนวะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ10ก้อนได้ไหม ไม่รู้อ่ะ บล็อกหญ้ามีกี่ก้อนไหนดูดิ10ก้อน10ก้อนจริงด้วยครับผม มีทั้งหมด10ก้อนนะมีทั้งหมด10ก้อนนะครับ โอเคเราจะวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราครับผมแล้วแต่เรานะ โอเคเราก็จะยกออกยกไปให้หมดครับผมยกไปให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเทอีกที่หนึ่งครับผมเทที่สวนนะ เทที่สวนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งผ่านภูเขาไปนะผม สวนแมคโครนั่นเหรอ แมคโครเราจะไปยังไงวะเดินไป เดินไปเหรอ อุ้ยเดินไปไม่ได้ครับผมเพราะว่าที่เราจะมาเทมันอยู่ตรงนี้ครับผม มันเดินมาไม่ได้ หรือว่าเดินได้ปะเดินได้นะเนี่ย โอ้แต่มันเดินไกลนะมันเดินไกลนะทุกคน <laughs> มันเดินไกลมากนะครับ โอ้เราก็ไม่มีรถย้ายเนาะ ลำบากตากตำ <laughs> ลำบากตากตำแสนเข็ญ ลำบากนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะ โอเค โอเค ปกติเราจะใช้รถเล็กนะ ปกติจะใช้รถเล็กนะผมวันนี้ใช้รถใหญ่นะโอเค เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมเดี๋ยวข้อคลิปหน้าค่อยมายกกันต่อแล้วก็ไปเอาไปขายกันเลยครับผมเอาไปส่งนะผมโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายผมสวัสดีครับ